Unbox iPad Pro 12.9 นิ้วชิป M2 iPad Pro 12.9 นิ้วชิป M2 เป็นแท็บเล็ตสำหรับผู้ใช้งานขั้นสูงที่ต้องการประสิทธิภาพสูงที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPad ของ Apple อีกทั้งยังคงเป็นรุ่นเดียวที่มี Liquid Retina XDR Mini LED LCD ใช้งานได้ลื่นไหลด้วย ProMotion รองรับการแสดงผลแบบ True Tone และขอบเขตสีกว้างแบบ P3 รวมไปถึงกล้องระดับโปร กล้องหน้า Ultra Wide และรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E หากใครที่ใช้งาน iPad Pro ของปีที่แล้วอยู่ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รุ่นใหม่ เว้นแต่อยากจะอัปเกรดประสิทธิภาพไปอีกระดับหนึ่งเพื่อการออกแบบงานที่หนัก ๆ หรือตัดต่อวิดีโอ สรุป iPad Pro 12.9 นิ้ว ที่มาพร้อมกับชิป M2 ถือเป็นแท็บเล็ตประสิทธิภาพสูงที่รองรับการใช้งานได้หลากหลายมาก ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งาน ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นมืออาชีพ ครีเอเตอร์ ช่างภาพ ตัดต่อวิดีโอ หรือนักพัฒนาต่างๆ iPad Pro รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ อ่ะ เป็นไง ฟังแล้วน่าใช้ใช่ปะพี่โนรีดูแล้วพี่โนรียังอยากใช้เลยทุกคน วันนี้เลยจะแวะมาบอกโปรโมชั่นเดือนตุลากันสักหน่อยสำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้นะคะ 1 แถม 1 เนี่ยยังมีนะ แถมส่วนลดท็อปปิ้งอีกหลายต่อเลย ใครสนใจเนี่ยจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูรุ่นไหนอีก request กันเข้ามาเลยนะ วันนี้ไปละมุมุ